ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรไปสู่สวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอเท่านั้นต้องการ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นกระบะ XLT ของเรานะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ก็จะเห็น location แปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแหม่มกำลังจะเดินทางไปส่งมอบลูกค้านะคะ ที่สกลนครนะคะ ที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ ก็จะเจอรีวิวสวยๆแหม่มก็เลยแวะรีวิวนะคะ มีอะไรบ้างเราตามแหม่มมาชมเลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ F O R D นะคะ ใส่ไฟ แอล อี ดี สามดวงเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำตัดขอบสีแดงนะคะ เพื่อที่ให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ ก็ตัวสีดำตัดสีแดงนะคะ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ส่วนด้านล่างค่ะมันใส่เป็นกันชนหน้าแฮมเมอร์นะคะ ให้ลูกค้าพร้อมห่วงลากจูงสองห่วงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะชอบสายงานออฟโรดนะคะ แบบนี้ก็ต้องใส่นะคะ ส่วนด้านบนค่ะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ เป็นทรงแรดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ มีทั้งสกู๊ปหน้าทรงแรดหรือว่าอ่าเป็นสกู๊ปหน้าทรงสูงทรงเตี้ยสามารถเลือกแบบได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นลูกค้าออกรถคันสีขาวสีแดงลูกค้าก็สามารถเลือกอ่าสกู๊ปหน้าให้เข้ากับสีตัวรถหรือตัดกับสีตัวรถได้นะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะเหมือนใส่เป็น ไฟมัดแตงให้นะคะ เป็นไฟอ่ะมีไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้เป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็ใส่โคมให้ด้วยนะคะ ก็จะดูเท่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยเนาะ พร้อมกับอ่า ไฟนะคะ เป็นไฟตัดหมอกสองดวงนะคะ ด้านล่างมันก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเท่มากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างของเราค่ะแหม่มใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ ปักด้วยหมุดสีเงินค่ะ ซึ่งหมุดของเรานะคะ มีทั้งแบบปักหมุดแล้วก็ไม่ไม่ปักนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เหมือนกันนะคะ ส่วนซีรีส์ยางของเรานะคะแหม่มใส่เป็นยางฮันคุกนะคะ เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ ซึ่งแม็กลายนี้ลูกค้าเลือกเองด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เข้ากับตัวรถเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นที่ครอบแก้มอ่ะตัวโลโก้ฟอร์ดให้นะคะ ด้านบนค่ะแหม่มใส่เป็นลายหลังคาให้นะคะ มีให้เลือกสองแบบนะคะ เป็นแบบอ่ะ สีดำด้านหรือว่าเป็นแบบ Wildtrak ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเบ้ามือจับนะคะ เป็นที่รองมือนะคะ ตัวนี้แหม่มก็ครอบให้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะอ่าตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถนะคะ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะซึ่งตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบโลโก้ เป็นชื่อบริษัทชื่อโรงงาน หรือว่าชื่อลูกค้าเองหรือออกแบบลายได้นะคะ ตัวนี้แหม่มก็ทำให้ได้เหมือนกันเนาะ
เอาสุดๆเลยข้างล่างรับรถที่หกพัน
ส่วนด้านหลังค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายรุ่น Outlander นะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งมีไฟท้ายเป็นไฟส่องสว่างนะคะ เวลากลางคืนเราขับขี่มันก็จะเห็นไฟนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยเนาะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะแหม่มครอบนะคะ กันชน แหม่มครอบไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายแหม่มใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมห่วงลากจูงเหมือนกัน ก็ใช้งานได้จริงลากจูงได้จริงเหมือนกันนะคะลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆเลยเนาะ เวลาเบรกกลางคืนนะคะ ก็จะมีไฟส่องเข้ามานะคะ สวยมากค่ะ แล้วเพิ่มความปลอดภัยให้เรายามกลางคืนด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นครอบกระบะท้ายนะคะ F O R D สีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกระจังหน้าเลยค่ะ ว่าจะใส่เป็นสีขาวสีดำสีน้ำเงินอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้รถดู อ่าตัดกับสีตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์แบบชุดแต่งใหม่ของเรานะคะค่ะสำหรับชุดแต่งแหม่มก็คร่าวๆนะคะ คันนี้ก็เต็มอีกคันหนึ่งของแหม่มเลยเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อหาแหม่ม ไอ ดี และเบอร์โทรที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปแหม่มแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะมันจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ